กับข้าวเสร็จแล้ว วันนี้มีเนื้อผัดน้ำมันหอย ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเปรี้ยวหวานไก่ แกงพะแนงไก่ ส่วนตรงนี้ก็ไก่ แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาอีกสิบนาทีจะเปิดร้านแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้แบบว่า ถ่ายคลิปให้ดูตอนที่จอยเตรียมของเตรียมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า <laughs> ต้องเตรียมของเยอะมาก เมื่อวานจอยไม่แบบไม่มีเวลามาเตรียมของ ก็เลยวันนี้ต้องมาเตรียมที่ร้าน อันนี้ไก่อันนี้ก็คือจอยทอดสุกครึ่งนึงนะคะ พอลูกค้ามาสั่งเดี๋ยวก็จะทอดอีกรอบนึงก็จะสุกพอดีนะคะ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูวันนี้ฝนหิมะตกมาอีกแล้วค่ะ เต็มหน้าร้านเลยเต็มหน้าบ้านนะคะ แบบรถไถหิมะมาไถสองรอบแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะว่าหิมะเยอะแค่ไหนทั้งๆที่แบบโอ้ยหิมะหายหมดแล้วละลายหมดแล้วแบบดีใจมากเลยไม่มีหิมะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายดูเนาะดูค่ะทุกคน เนี่ย บรรยากาศวันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ หิมะตก <laughs> หิมะเต็มเลยนะคะสวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกับแม่ค้าอีกแล้ว แม่ค้ามาทำงานนะคะ วันนี้ วันนี้ขอพักเรื่องประสบการณ์ไว้หนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแบบขายของให้ดูเนาะ ไม่ได้แบบขายของให้ดูหลายวันแล้วนะคะ มีแต่แบบเล่าเรื่องต่างๆนานาให้ทุกคนได้ฟังเนาะ วันนี้ขอพักหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันอื่นจะมาเล่าต่อ อี พี ที่หกนะคะ วันนี้ก็จะมาขายอาหารให้ดูแล้วกันนะคะว่าวันนี้จะขายดีไหมวันนี้อากาศ เอ่อ ก็ไม่ได้หนาวนะคะ ศูนย์องศา แต่ว่าหิมะตกลงมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เปิดร้านแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงเนาะ เดี๋ยวไปทำงานไปเปิดร้านแล้วลูกค้ากันเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็มารอลุ้นตอนเย็นๆว่าเออเราจะมีลูกค้าไหมนะคะ วันนี้เนาะ ได้เลย
Hallo, hallo. Har jeg fått tre vårrullene?
Ja.
Ja. Saus.
Saus med nøtter eller uten?
Med, med nøtter.
Ja. Sånn, prøv en gang til.
Yes, yes, yes.
Bra. Takk skal du ha.
Det går bra.
Takk sjøl.
Ha en god
Ha en fin dag, ha det. Ha det bra.
I det var rulle med saus.
Og så
Biff jeg synes er liten eller stor?
Nei, stor.
Ja.
Og så får jeg fire sånne trekanter.
Mm.
Ja.
Vær så god.
Men skal vi to?
Et øyeblikk, jeg skal bare ordne det der.
Ja, det er vi som sitter der.
Hæ?
Det er ikke vi som sitter der. Ja, det er
Ja.
Jeg skal se
Vær så god. Ha det.
Og så kan jeg ta ris. Eh, er min bare syv minutter?
Ja.
Ris.
Vill du ha saya?
Ja.
Er det mye saya?
Passer det ikke?
Holde. Hvor mange sweet chili?
Mm.
Jeg ser på er det igjen
Thailand.
Ja.
Vi får se om det om det er åpen.
Det
<laughs> Om det er åpen.
Ja.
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 Nå. Mm.
Jeg var sikker på at det ikke
Ja. Eh, vi skal ta tjue vårrull med kjøttdeig. Ja.
Kan jeg ta innbakt kylling,
Skal opp her.
Den der
ris til han her?
er det, ja. Hvor mange klarer du? En, to?
Liker du sånn?
Den er veldig god.
Ja.
Men hvor mange klarer du? En eller to? En sånn med ris, ja.
En. Ja, en sånn ris til han.
Mm. Mm.
Og en sånn.
En sånn to.
Ja.
Og så ønsker jeg også en, en innbakt kylling bak.
To.
Det er sånn som du ga opp. Det er jo.
Sånn, vær så god.
De, rå, de vårrullene skal vi vel ta, ta med oss til Karasjok, så bare
Ja. Ja. Mm.
pakk dem.
Pakk dem godt.
Ja.
Mm.
Men det andre skal vi, mye av det andre skal vi spise i bilen.
Ja.
Jeg går med de her, da er de sikkert mer ferdig.
Mm. Ja. Cirka fem minutter.
Den skal du spise i bil. Jeg har bestikk oppi den.
Noen. Ja, veldig bra. Og jeg kommer, ja, her.
Ja.
Jeg
Mm.
kommer en ny runde.
Hun jenta, hun er veldig glad i den.
Veldig.
<laughs>
Sånn som mamma ikke kan lage.
Nei. <laughs> Tusen takk.
Yes, takk skal du ha.
Ha det.
Ha det.
Hei. Ja, jeg har en liten porsjon igjen. Går det bra? Ja. Ja. Sikkert passer til deg.
Ja.
Liten dame. <laughs>
Jeg henter, jeg henter bilen.
Ja, ok.
For uh, han blir kald av
Hallo. Ja. Lenge siden du spiser curry, hæ?
Ja, det er noen stund siden nå. Nå har jeg glemt meg.
Sånn. Tusen takk. Ha det. Kaldt.
Har du stickpeng i det? Nej, nej, har det. ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วสี่โมงเย็นแล้วค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหมดก่อนเพื่อนอีกแล้ววันนี้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงขายดีสุดรองลงมาก็เป็นเนื้อผัดน้ำมันหอย รองลงมาก็แกงกะทิ อันนี้หมายถึงพวกผัดผัดนะคะ พวกทอดทอดก็ปอเปี๊ยะทอดไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ่อมาคว้าแชมป์เกินปอเปี๊ยะทอดได้เลย ปอเปี๊ยะทอดเป็นแชมป์ระดับโลก <laughs> ใครทำก็ขายดี ปอเปี๊ยะทอด แต่ใครอยากทำอยากทำปอเปี๊ยะทอดขายเอาสูตรจอยไปทำรับรองขายดีเวอร์ค่ะทุกคน ลองเอาไปทำนะ ใครที่จะเปิดร้านใหม่อ่ะ ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันแบบว่างแล้วก็เก็บ เก็บของวันนี้ นั่งพักแป๊บ หิมะตกทั้งวันวันนี้ทุกคนจ๋า หิมะตกมาตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดตกเลย ตกแต่ตกไม่แรงนะ ตกมาปรอยๆทั้งวันก็เยอะนะทุกคน Heia!
Hei, hei, hvilken middag har du i dag?
I dag har jeg biff i østersaus, kylling panang curry og kylling susut.
Um, jeg kan ta den derre.
Curry,
Ja.
ja, en middag.
Og
Ja.
ja, og så um, seks
Kylling,
kylling, ja.
ja.
Og tre vårruller.
Ja. Skal du ha den nå?
Ja.
Mm.
Ferdig om tre-fire minutter. Ja. Hei.
เก็บร้านเสร็จแล้วค่ะทุกคน กำลังจะกลับบ้านนะคะ วันนี้ได้ยอดห้าเอ้ยหกพันห้าค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ วันนี้ก็ เอ่ออากาศก็ไม่ค่อยดีหิมะตกทั้งวันแล้วก็ฟ้าครึ้ม นะคะ ก็ถือว่า วันนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ได้บ้างไม่ได้บ้างพรุ่งนี้กลับมาพรุ่งนี้ก็ ขอให้ขายดีกว่าวันนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนมาถึงบ้านน้องโซเฟียทำ ขนม มุฟฟินไส้กินค่ะ ดูสิ ดูนางทำ น่ากินมาก ใส่ครีมแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย อบเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ น่ากินจังเลย ขนมคัพเค้กนี่ของน้องโซเฟียทำ นี่แบบไม่ได้แต่งหน้า ก็ทำสองอย่างนะ ที่ไม่แต่งหน้าคือให้ป๊าป๊า เพราะป๊าป๊าเขาไม่ชอบกินแบบที่ใส่ครีม เพราะว่าใส่ครีมมันหวานนะคะ กินหมดไปแล้วสองชิ้น เดี๋ยวเอาไปอีกชิ้นหนึ่ง
I alla fall.
ดูสภาพ
Sånn nesten så det var
ตากอส
Så femogfyrti grader på
พี่แฟรงค์ไปหาหมออีกรอบหนึ่งแล้วนะคะวันนี้
to hundre og tretti grader.
หมอให้ยาฆ่าเชื้อมากิน เขาบอกเขาปวดท้องอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน
Karriere når han fortsatt er ganske ung.
อืม
Så vil jo en vil jo de
อร่อยมาก
spillere her da ha flere mesterskap i seg, sannsynligvis.
อร่อย อร่อย